สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Futures ในช่วงบ่ายวันพฤหัสที่ 24 กรกฎาคมนะคะสำหรับราคาทองคำในช่วงนี้ก็ยังเป็น sideway down อยู่นะคะ เปิดตลาดที่บริเวณ 1,303 เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง 1,294 ถึง 1,305 นะคะ ค่าเงิน US ดอลลาร์ก็ยังคงแข็งค่าขึ้น ดัชนีค่าเงินดอลลาร์มาอยู่ที่ 80.85 ส่วนเงินบาทอ่อนค่าลงมานะคะ อยู่ที่ระดับ 31.84 ราคาน้ำมันดิบในสเมกอยู่ที่ 102.84 นะคะ ค่าเงิน US ดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นแล้วก็การปรับเพิ่มขึ้นของตลาดหุ้นจะยังเป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำอยู่ ส่วนข่าวอื่นๆนะคะ ก็มีการประกาศดัชนี PMI ภาคการผลิตและบริการของเยอรมันที่เพิ่มขึ้นมาที่ระดับ 55.9 นะคะ จาก 54.0 ก็เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างมากนะคะ ก็คาดว่าตลาดหุ้นยุโรปน่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นในวันนี้นะคะ แล้วก็ยังจะเป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำต่อไป ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐในคืนนี้นะคะ ช่วงทุ่มครึ่งก็จะมีจำนวนผู้ขอรับประกันการว่างงานรายสัปดาห์ 2 ทุ่ม 45 จะมีดัชนี PMI ภาคการผลิตนะคะ แล้วก็ 3 ทุ่มยอดขายบ้านใหม่เดือนมิถุนายน สำหรับแนวโน้มราคาทองคำนะคะ ก็จะเห็นว่าในช่วงตอนบ่ายโมงนะคะ ก็ลงมาโลที่ 1,294 นะคะ แล้วก็ดีดกลับได้เล็กน้อยนะคะ แนวโน้มก็ยังมีโอกาสที่จะอ่อนตัวลงมาได้อีกนะคะ ถ้าหลุด 1,294 1,293 ลงมาก็จะมาต่อที่บริเวณ 1,285 นะคะ ส่วนแนวต้านก็ที่บริเวณ 1,307 แล้วก็ 1,315 ที่เปิดช็อตไว้นะคะ ก็รอปิดทำกำไรบริเวณแนวรับนะคะสำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ